สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบคนรักน้องแก้มห้ามพลาดกับคิวงานขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับศิลปินอีกหลายๆท่านงานนี้ เป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานน้องมีคิวไปขึ้นเวทีในงานครบรอบ95ปีสุรพลสมบัติเจริญณวัดรังหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป น้องแก้มไปพร้อมกับน้องไรอันน้องป๊อบปี้และไอแมน ซึ่งในงานนี้จะมีศิลปินอีกหลายๆกลุ่มหลายๆท่านมาร่วมส่งความสุขสลับกันในแต่ละวัน FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่คนรักน้องแก้มและศิลปินทุกท่านที่มาในงานนี้ไปร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องๆกันเยอะๆนะครับงานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2568 น้องแก้มและเพื่อนๆศิลปินในค่ายจะไปขึ้นเวทีในวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับ และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องแก้มภิสรา